วันนี้มาคุยถึงเรื่องการเงินวัยเกษียณกันบ้างนะครับ บางคนบอกว่าโอ้โหอายุยังน้อยอยู่เลย ไม่ได้อายุเท่าเฮีย คุยเรื่องการเกษียณทำไม แต่สำคัญนะครับ เพราะว่ายังไงก็ตาม วันหนึ่งเราก็จะต้องเดินหน้า แล้วก็มีอายุที่มากขึ้นด้วย ยิ่งถ้าเกิดเราวางแผนยิ่งเร็ว ยิ่งเป็นสิ่งที่ดีครับ วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องของเงินเฟ้อ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ ที่บางครั้งมันกัดกร่อนความมั่งคั่งของเราในวัยเกษียณ บางคนบอกทำไมเป็นเรื่องของเงินเฟ้อ ต้องบอกว่าเงินเฟ้อเป็นเหมือนภัยเงียบต่อความมั่นคงทางการเงินของเราในวัยเกษียณนะครับเวลาเรานึกถึงวัยเกษียณแล้วจะนึกถึงอะไรบ้าง แน่นอนความไม่แน่นอนมาจากการที่เราอาจจะใช้เงินค่อนข้างเยอะ ในช่วงหลังเกษียณอาจจะออกไปเที่ยวแบบนี้เป็นต้น บางครั้งอาจจะมีการเอาเงินไปลงทุน แล้วปรากฏเกิดผลที่ไม่คาดคิด ความมั่งคั่งก็หดหายไป และสำคัญที่สุดครับ อายุยิ่งมากขึ้น ก็มีความหมายว่าปัญหาสุขภาพเราจะเยอะขึ้น ความมั่งคั่งเราก็จะหดหายไป แต่อันที่จริงแล้วเชื่อไหมครับว่าภัยเงียบที่เวลามาเนี่ยมันมาเงียบๆ แต่ว่ากัดกร่อนความมั่งคั่งของเราหลังเกษียณไปทีละน้อย สิ่งนั้นเรียกกันว่าเงินเฟ้อ ถ้าเกิดท่านนึกภาพไม่ออกครับ เรามองย้อนกลับไปดู อันนี้เป็นบริบทของสหรัฐนะครับ ช่วงทศวรรษที่ แปดสิบ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ โดยประมาณเรามองย้อนกลับไป สี่สิบห้า ปีที่แล้วครับ ถ้าเกิดเราเราต้องการที่จะซื้อไข่ไก่ พบแบบนี้ครับว่าไข่ไก่โหลหนึ่งราคาไม่ถึง หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ แปดสิบแปด เซนต์แค่นั้นเอง แต่เชื่อไหมครับว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้เรามาซื้อไข่ไก่ในวันนี้ ราคาไข่ไก่ละครับ ราคาสูงขึ้นไปอีกเยอะเลย ก็คือ ห้า ดอลลาร์ต่อหนึ่งโหล และถ้าลองจินตนาการดูว่าในอนาคตอันไกลล่ะครับไข่ไก่โหลหนึ่งอาจจะมีราคา สิบห้า ดอลลาร์ หรือเพิ่มขึ้นจากปัจจุบันอีกหลายเท่าตัวก็ได้ นี่แหละครับคือเรื่องของเงินเฟ้อ ดังนั้นเงินที่เก็บเอาไว้ ทิ้งต่างว่าหลังเกษียณไม่ได้มีเงินได้เพิ่มเติมสักเท่าไหร่เลย ถึงแม้ว่าเราจะมีเงินเท่าไหร่ก็ตาม แต่ว่าเงินเฟ้อหรือว่าค่าครองชีพที่สูงขึ้นทีละน้อย ทีละน้อย อาจจะกัดกร่อนความมั่งคั่งของเราไปได้ ทีนี้เรามาเข้าใจพฤติกรรมกันก่อนนะครับว่าชีวิตหลังเกษียณเราควรจะสังเกตอะไรบ้าง ทางด้านของ Brian Walsh จากโซฟีแนะนำแบบนี้ครับบอกว่าตัวเงินเฟ้อเองคนเราสามารถที่จะคำนวณพอได้นะครับ เพราะว่ามันคงจะมีอัตราเงินเฟ้อที่เป็นจังหวะของมัน แต่ว่ามนุษย์แต่ละคนมีพฤติกรรมในการใช้ชีวิตไม่เหมือนกันนะครับ คนบางคนอาจจะเจอปัญหาเช่น สุขภาพไม่ดีแบบเฉียบพลัน ซึ่งตรงนี้เป็นตัวแปรที่หลายคนอาจจะไม่รู้ บางครั้งเองครับ พอโตขึ้นอาจจะมีพฤติกรรมเข้าวัดบ่อย ทำบุญบ่อย บริจาคบ่อย ก็เป็นไลฟ์สไตล์อีกแบบหนึ่งด้วยบางคนนะครับ พอหลังจากเกษียณปั๊บ ชีวิตเริ่มมีเวลามากขึ้น สุขภาพยังดีอยู่ ใช้จ่ายเงินกับการไปท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ ดังนั้นปักหมุดก้อนที่หนึ่งก่อนเลย คือเรื่องของการที่เราต้องเข้าใจพฤติกรรมของตนเองในชีวิตหลังเกษียณว่าเป็นอย่างไรบ้าง ทีนี้มาดูกันบ้างครับว่าหนึ่งในสิ่งที่ใครก็ต้องเจอ นั่นคือเรื่องของสุขภาพที่เริ่มต้นที่จะค่อยๆถดถอยลงไปทีละน้อย แน่นอนครับว่าคนหลายๆคนอาจจะมีหลักประกันทางสุขภาพ มีเรื่องของประกันสังคมแต่บางครั้งครับก็จะพบว่าประกันสังคมแบบนี้เขาไม่ได้ปรับตามเงินเฟ้อนะครับ นอกจากนี้ครับคนบางคนเองก็บอกว่าเรามีเงินบำเหน็จ เรามีเงินบำนาญก็เช่นเดียวกันเลย เงินพวกนี้เนี่ยเขาไม่ได้คำนวณเงินเฟ้อในอนาคตเข้าไปด้วย สิ่งเหล่านี้เองครับเมื่อมันสวนทางกันกับอีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพที่อาจจะถดถอยลง สิ่งนี้เองครับทำให้เรื่องของความมั่งคั่งเราอาจจะถูกกัดกร่อนไป ค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพไม่มีคำว่าถูกลงนะครับมีแต่จะแพงขึ้นและบางครั้งอัตราเร่งของเขาเนี่ยสูงเกินไปกว่าเงินเฟ้อผนวกกันแล้วครับเรื่องของการดูแลสุขภาพในวัยหลังเกษียณสำคัญมากครับทีนี้เราพอทราบข้อห่วงกังวลไปแล้วเรามาดูว่าเอ๊ะแล้วมีกลยุทธ์อะไรบ้างหรือเปล่าในการที่จะทำให้เราวางแผนในการบริหารความมั่งคั่งในชีวิตหลังเกษียณได้ ผู้เชี่ยวชาญเสนอหลายอย่างนะครับว่าบริหารอย่างไรให้สามารถที่จะรับมือกับอัตราเงินเฟ้อที่เดินหน้าไปเรื่อยๆได้ ข้อแรกครับการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเช่นกรณีการลงทุนในหุ้นนะครับถามว่าทำไมจะต้องเป็นหุ้นครับเพราะหุ้นเองสามารถป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อในระยะยาวได้โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มที่เป็น value หุ้นคุณค่าครับที่โดยปกติแล้วจากสถิติที่ผ่านมาจะมีผลตอบแทนสูงในช่วงที่เงินเฟ้อเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้น สองครับลงทุนในหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์และทรัพยากรธรรมชาติ หุ้นของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสินค้าโภคภัณฑ์มีอะไรบ้างครับน้ำมันโลหะมีค่าโลหะต่างๆสิ่งนี้โดยธรรมชาติครับมีแนวโน้มที่จะปรับสูงขึ้นตามเงินเฟ้อไปด้วยซึ่งอาจจะปกป้องความมั่งคั่งของคุณมูลค่าและค่าเงินของคุณในพอร์ตการลงทุนได้ในระยะสั้น ถัดมาครับการกระจายการลงทุนในต่างประเทศด้วยนะครับ บทความนี้จริงๆเนี่ยเขาเน้นนะครับไปที่ตลาดสหรัฐแต่เราลองมาดูว่าคำว่าการกระจายการลงทุนระหว่างประเทศคนที่อยู่สหรัฐเองก็บอกว่าควรที่กระจายกระจายการลงทุนในหุ้นที่ไม่ได้อิงกับดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งสิ่งนี้เองสามารถลดผลกระทบจากเงินเฟ้อได้ในขณะเดียวกันถ้ามาดูบริบทไทย บ้านเราเองจริงๆเรามีความสามารถในการที่จะไปลงทุนนะครับในสินทรัพย์ที่อยู่ในต่างประเทศได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการกระจายการลงทุนจึงมีความสำคัญครับสี่ครับไปลงทุนในพันธบัตรที่ปรับตามเงินเฟ้อมีหรือหรือมีครับสิ่งนี้เรียกกันว่า ที ไอ พี เอส Tips ย่อมาจาก Treasury Inflation Protected Securities Tips ตัวนี้ครับจะมีการปรับเงินต้นและดอกเบี้ยตามดัชนีราคาผู้บริโภคก็คือ ซี พี ไอ ซึ่งถือเป็นเครื่องมือปกป้องเงินเฟ้อโดยตรงโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าถือจนถึงวันครบกำหนดในบัญชีเกษียณแบบปลอดภัยแบบปลอดภาษีด้วย ห้าครับเลื่อนการรับเงินประกันสังคมเลื่อนการรับเงินประกันสังคมแทนที่จะรับตอนหกสิบใช่ไหมครับยังไม่ต้องครับไปรับตอนอายุเจ็ดสิบแบบนี้เป็นต้นจะเป็นการเพิ่มรายได้ต่อเดือนประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและรายได้นี้ยังปรับตามเงินเฟ้อไปด้วยเพราะฉะนั้นออกมาเสร็จปั๊บถ้ายังสามารถเดินหน้าได้ตามปกติยังไม่ต้องรีบถอนออกมานะครับ ถัดมาครับใช้ประโยชน์จากการผ่อนบ้านแบบอัตราดอกเบี้ยคงที่ครับการมีหนี้สินผ่อนบ้านแบบอัตราคงที่ในช่วงที่เงินเฟ้อสูงจะทำให้ภาระหนี้จริงของเราเนี่ยมันลดน้อยลงเพราะมูลค่าของเงินที่จ่ายคืนจะมีมูลค่าที่น้อยลงในอนาคต ทีนี้ครับเราลองไปดูวิธีการวางแผนที่บอกเป็นการวางแผนแบบยืดหยุ่นนะครับเพราะชีวิตของเรามีความไม่แน่นอนความยืดหยุ่นจึงมีความสำคัญครับวอลช์แนะนำสามขั้นตอนในการวางแผนเพื่อลดผลกระทบของเงินเฟ้อ ข้อที่หนึ่งเลยครับ ทบทวนค่าใช้จ่าย แยกแยะว่าอะไรเป็นสิ่งที่จำเป็น อะไรคือสิ่งที่ไม่จำเป็น สองครับ วิเคราะห์แหล่งรายได้ของเรา และช่องว่างที่ต้องเติมเต็มด้วยการลงทุน สามครับ ปรับแผนตามความจำเป็น แทนที่จะมีการตัดค่าใช้จ่าย หรือการเปลี่ยนการลงทุนโดยไม่จำเป็น หนึ่งในตัวอย่างของการวางแผนอย่างยืดหยุ่นครับ คือการลดการใช้จ่ายด้านการท่องเที่ยว เลือกที่จะเดินทางนอกฤดูการท่องเที่ยว แต่ว่ายังคงตอบสนองไลฟ์สไตล์ของเราโดยไม่เพิ่มภาระทางการเงินได้ ไปดูรูปแบบการใช้จ่ายจริงนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง การศึกษาหลายฉบับรวมถึงการศึกษาวิจัยของเดวิด แบลนเชตและ Rand Institute บอกว่าผู้เกษียณมักใช้จ่ายเนี่ยลดลงปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะในช่วงกลางและปลายของวัยเกษียณที่เรียกว่ารอยยิ้มของการใช้จ่าย อธิบายท่านผู้ชมฟังแบบนี้ครับ เกษียณเสร็จปั๊บแต่ละช่วงของเราครับสุขภาพไม่เหมือนกันครับเกษียณเสร็จปั๊บบางคนได้เวลาส่วนตัวคืนมามีความมั่งคั่งอยู่ในช่วงแบบนี้ครับเขาเรียกกันว่า go go แปลว่าอะไรครับ ไปจะไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ได้จะใช้เงินอย่างไรก็ได้สุขภาพยังดีอยู่ความมั่งคั่งยังมีอยู่แต่ต่อมาครับเข้าสู่อายุเยอะขึ้นละทีนี้เงินเก็บที่มีอยู่ก็น้อยลงครับเรื่องของสุขภาพในการที่จะออกไปเที่ยวก็น้อยลงช่วงนี้เขาเรียกกันว่า slow go เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายลดลงเห็นไหมครับช่วงแรกค่าใช้จ่ายเยอะถัดมาลดลงละถัดมาครับอายุเริ่มเยอะละทีนี้ ไม่สามารถที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวแบบปกติได้ละเพราะอายุเยอะขึ้นดังนั้น มีความหมายว่าใช้เงินในเรื่องการท่องเที่ยวลดน้อยลงแต่มีปัญหาสุขภาพเพิ่มเติมขึ้นค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นเลยกลายเป็นกราฟยิ้มครับจาก go go slow go ไปสู่ no go แต่ no go ตัวหลังค่าใช้จ่ายที่เยอะขึ้นคือค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพนะครับ ผลการศึกษายังพบว่าผู้รอดชีวิตหลังคู่สมรสเสียชีวิตไปแล้วมักใช้จ่ายเงินน้อยลงมีนัยสำคัญมีความหมายว่าความต้องการใช้เงินในวัยเกษียณอาจถูกประเมินสูงจนเกินจริง ไปดูว่าการวางแผนทางการลงทุนในพอร์ตกันบ้างนะครับว่าจะทำอย่างไรให้มีความสอดคล้องกับความเสี่ยง ถึงแม้ว่า ทิปส์ และก็พันธบัตรนะครับจะเป็นสินทรัพย์การลงทุนที่ปลอดภัยแต่ก็ให้ผลตอบแทนที่ต่ำตามไปด้วยจึงควรที่จะมีการออมเงินมากขึ้นใช้จ่ายน้อยลงนะครับอีกทางเลือกหนึ่งครับคือการลงทุนในสินทรัพย์ที่เติบโตสูงเช่นหุ้นอสังหาริมทรัพย์โภคภัณฑ์โครงสร้างพื้นฐานที่อาจจะให้ผลตอบแทนในระยะยาวเนี่ยสูงกว่าแม้จะมีความผันผวนมากกว่าก็ตามแต่ครับ ทีนี้มีหนึ่งกลยุทธ์ครับที่น่าสนใจคือกลยุทธ์ U shape เพื่อพอร์ตการลงทุน Walsh มีการนำเสนอแนวความคิดจากงานวิจัยของ Wade Pfau และก็ Michael Kites บอกว่าการลดสัดส่วนของหุ้นนะครับในช่วงใกล้เกษียณคือประมาณ สามถึงห้า ปีก่อนและหลัง และกลับมาเพิ่มอีกครั้งหนึ่งหลังจากพ้นช่วงวิกฤตอาจเป็นแนวทางที่มีความสมเหตุสมผลครับเพื่อลดความเสี่ยงในช่วงเวลาที่เงินลงทุนมีผลกระทบสูงสุดต่ออนาคต แต่ท้ายที่สุดนี้นะครับสำคัญมากเลยมีทุกอย่างนะครับสำคัญที่สุดคือต้องมีสติก่อนจึงค่อยมีสตางค์นะครับสติสำคัญมากๆนะครับเงินเฟ้อเป็นปัจจัยเสี่ยงที่มีความสำคัญแต่มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องกลัวเกินเหตุด้วยกลยุทธ์ที่ดีครับการลงทุนในหุ้นการใช้ทิปส์และการปรับแผนพฤติกรรมการใช้จ่ายจริงจะทำให้เราในชีวิตหลังเกษียณนั้นสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจโดยที่ไม่ต้องสูญเสียคุณภาพชีวิตไปกับความกังวลที่บางครั้งมันอาจจะถูกพูดถึง แย่เกินจริงก็ได้ครับ ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ